ไป หายเสียบ้าง มันจะได้เชื่อฟัง ไม่รักใครให้อีกแล้ว มีมนต์ให้มอง และต้องสดน้ำแห้ว
ขึ้นเวทีก็จะดีมากนะฮะ
อกหักเขาแล้ว
ขึ้นเวทีโชว์ตัวนะฮะ
เจ็บไม่รักหัวใจ
เป็นเงา
ให้เรามันแต่หาเรื่อง ชอบไปทำสิ้นเปลืองไม่รักไปฝากทำไม แต่เขาทำเธอ คิดเกินไปใหญ่ แล้วไงแล้วไง ต้องมานั่งล้างคอน้ำตา จดจำไว้ใจเจ้ากรรมบอกไม่ย้ำไม่จำฝังใจ ใส่ลงหินฝังดินเอาไว้อย่ามาง่ายรักใครอีกเด้อ